เรือนหอ 102 ล้าน แอฟ ทักษอร ทิ้งเรือนหอร้าง แอฟ ทักษอร 102 ล้านก็รั้งไว้ไม่ได้จริงๆ ยอมทิ้งเรือนหอ 102 ล้านบาท ลั่นแรง เก่าไม่เอา บ้านใหม่หลังน้อย แอฟ ทักษอร หลังโสด1 ปีตกเป็นข่าวกับสี่รุ่นน้องในวงการ แอฟ ทักษอรเปิดใจถึง3หนุ่มรุ่นน้องที่เป็นข่าว ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด พร้อมเผยหลังอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ส่งของขวัญอวยพรวันเกิด เรื่องราวของคุณแม่ลูกหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับเด็กหนุ่มพร้อมกันทีเดียวถึง4คน คือแอฟ ทักษอร ซึ่งต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาถูกจับตามองเป็นพิเศษ หลังมีข่าวลือสนั่นว่าแอฟกำลังซุ่มหนุ่มรุ่นน้อง และต่อมาก็มีการเผยรายชื่อหนุ่มๆที่ถูกมองเป็นผู้ต้องสงสัยถึง4คน ไม่ว่าจะเป็นทิมพิธา ตีธนพล หมอเน่งสรัน และนนกุล ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้ง4หนุ่มก็ได้ทยอยออกมาเคลียร์กันไปแล้วว่าไม่มีใครเป็นหนุ่มคนพิเศษของแอฟ ล่าสุดเมื่อวานนี้แอฟออกงานเจอสื่อครั้งแรก เลยมีหลายประเด็นที่ต้องพูดคุย รวมถึงเรื่องหนุ่มๆทั้ง 3-4 คนด้วย ซึ่งแอฟบอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนที่น่ารักหมดเลย ตอนแรกที่ได้ยินข่าวก็ขำๆมากกว่า และแอบงงว่ามันเริ่มมาได้ยังไง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะทุกคนที่เป็นข่าว เป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว คุยกันได้ ปรึกษากันได้ แม่แอฟยังยืนยันชัดเจนอีกว่าช่วงนี้เหงามาก ไม่มีใครคุยเลย ทุกวันนี้ตื่นตี 4ขึ้นรถตู้ตี 5ไปถ่ายซีรีส์ให้หม่อมน้อย ส่วนน้องตอหน้าตี ตีธนพล น้องบอยแบนนั้น ชื่นชอบแอฟเฉยๆ คนนี้แอฟบอกว่ารุ่นหลานเลย confirm ว่าตอนนี้โสด เหงา จีบได้ ส่วน status หัวใจแอฟบอกว่าไม่ได้เปิดหรือปิด ก็ใช้ชีวิตปกติ เรื่องแบบนี้เดี๋ยวมาก็มาเอง อยู่ที่จังหวะโอกาสมากกว่า และถ้าคนที่เข้ามาอายุน้อยกว่าก็ไม่ติด วัยไหนก็ได้หมด เพราะรุ่นนี้แล้วไม่ค่อยมีข้อจำกัด ถามว่าน้องปีใหม่เชียร์ให้แม่มีแฟนไหม แอฟบอกว่าปีใหม่ได้เชียร์ข้าม step อยากให้แม่มีน้องเลย เพราะเขาอยากมีน้อง แต่ตัวเองก็บอกลูกไปว่าใจเย็นๆนะลูก นอกจากนี้แอฟยังได้เผยถึงวันเกิดอายุครบ 41 ปี เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็มีคนส่งของขวัญให้เยอะมาก และแอฟได้โพสต์ขอบคุณ และแท็กชื่อคนที่ส่งของขวัญมาให้ทุกคน และที่เอาหลายคนเซอร์ไพรส์ก็คือ หนึ่งในนั้นมีชื่อของอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ด้วย คนก็ชื่นชมว่าแม้ความสัมพันธ์จะจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่ แอฟบอกว่าเขาก็ส่งมาอวยพรวันเกิด ซึ่งตนเองก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ไม่ขอบอกว่าสงกรานต์ส่งของขวัญอะไรมาให้ ถามว่ามีของขวัญวันเกิดให้ตัวเองบ้างไหม แอฟบอกว่ามีสิ่งที่อยากได้ แต่ผู้จัดการยังไม่ยอมอนุมัติ นั่นก็คือวันหยุด เพราะอยากจะหยุดไปเที่ยวบ้าง เราจะพาทุกคนมาสอดส่องบ้านเก่าหรือเรือนหอของเธอคนนี้กัน ที่บอกเลยว่าสวยอย่างกับวังเลยทีเดียว และนอกจากบ้านหลังใหญ่โตย่านวิภาวดีแล้ว แอฟ ทักษอรยังมีคอนโดกลางเมืองอีกหนึ่งที่ ที่ตอนนี้ใช้อาศัยอยู่กับน้องปีใหม่ด้วย และตกแต่งออกมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกด้วยตัวเองด้วย ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย